บริการและจะบอกว่าว้าวเป็นที่สุดนั่นก็คือนอกจากที่ตั้งแล้ว มีการขยายลงสู่พื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับคุณอภิดลตนภักดีนะคะ ผู้จัดการสำนักงานเขตหนึ่งสำนักงานเขตยะลานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่าท่านเขตนะคะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> ท่านเขตค่ะ ถ้าพูดถึงเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จากการประชาสัมพันธ์ข่าวสารหลาย
ครับ
ๆ ช่องทางว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเวลาลงทะเบียนหรือจะให้ให้คำปรึกษาก็มีธนาคารออมสินธนาคารธกส
ครับ
แล้วก็จะมีธนาคารกรุงไทยทีนี้
ครับ
ไอแบงก์ เนี่ยเรามาตอนไหนยังไงคะในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ อ่าไอ ครับก็อย่างที่บอกครับว่าตอนแรกก็มีสอง
ค่ะ
สองสาม ธนาคารใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอใกล้ๆวันที่หนึ่ง ทางผู้บริหารเราก็ให้ ไอแบงก์ เข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ
ด้วยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่ง เป็นธนาคารหนึ่งที่สังกัดรัฐวิสาหกิจเช่นกันเพื่อให้โดยเฉพาะบริการพื้นที่
อืม ค่ะ
สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งเป็นวันแรกนะครับ
ค่ะ
ก็มีลูกค้าหรือประชา ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปขอลงทะเบียนคำแนะนำจาก ไอแบงก์เกือบทุกสาขานะฮะตั้งแต่ถ้าตั้งแต่สี่จังหวัดก็คือสงขลา
ค่ะ ค่ะ
ปัตตานี ยะลา นราธิวาส
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
มีลูกค้าสนใจพอสมควรครับ
ค่ะทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดถึงสาขาใน สี่ห้า จังหวัดที่เราดูแลอยู่ค่ะท่านเขตที่ตั้งของ ไอแบงก์ เองอยู่ทั้งหมดกี่แห่งค่ะ
ครับ ก็ผมนี่ดูแลเฉพาะยะลา
ค่ะ
นะครับ ในยะลานี่ก็มีหกสาขา
อืมค่ะ
นะครับ มีในเมืองมีสองสาขา
ค่ะ
นะครับ สาขายะลาก็อยู่หน้าสถานีรถไฟ
ค่ะ
สาขาถนนพงชีพอยู่ทางไปตลาดใหม่เมืองใหม่นะฮะ
อืม เมืองใหม่ค่ะ
แล้วก็สาขารอบนอกก็มีสาขารามัน
ค่ะ
สาขายะหา สาขาบานังสตา
ค่ะ
สาขาเบตง
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ในแต่ละจังหวัดเขาจะมีผู้จัดการเขตที่รับผิดชอบแต่ละจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็สงขลาก็มีหกสาขา
อือฮึ
นะครับ สงขลา สงขลาก็มีสาขาสงขลา
ค่ะ
มีสาขาหาดใหญ่นะครับอยู่หน้าโรบินสัน
ค่ะ
แล้วก็มีสาขานิพัฒน์อุทิศนะครับ อยู่หลังโรบินสันนะครับใกล้ๆกัน
ค่ะ
แล้วก็มีสาขาจะนะนะครับ แล้วก็มีทางสงขลานี่เขารับผิดชอบสาขาของสตูลด้วยกับละงู
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปัตตานีก็มีหกสาขา
ค่ะ
นะครับ ปัตตานีก็มีสาขาในเมืองก็มีสองสาขา
ค่ะ
นะครับ อยู่ที่ไดอาน่ากับจบังติกอนะครับ แล้วก็บิ๊กซี บิ๊กซีด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีสาขารอบนอกก็มีสาขาโคกโพ สาขายะรัง สาขาปาลัส
ค่ะ
แล้วก็สาขาสายบุรี
ค่ะ
นะครับ ส่วนนราธิวาสก็มีเจ็ดสาขานะครับ
ค่ะ
นราธิวาสก็มีสาขาในเมืองสองสาขา อยู่หน้าสถานีตำรวจหนึ่งสาขา แล้วก็อยู่ตรงหอนาฬิกาหนึ่งสาขา
อือฮึ
นะครับ แล้วก็สาขารอบนอกก็มีตั้งแต่สาขารือเสาะ
ค่ะ
นะครับ สาขา ตันหยงมัดแล้วก็สาขาตักใบ แล้วก็สาขาสุไหงโกลก
ค่ะ
แล้วก็สาขาแว้งครับ
อือฮึค่ะ
และนี่คือ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะจุดให้บริการจาก
ครับ
ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านเขตพูดเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่เราบอกว่าไฮไลท์ของ
ครับ
ไอแบงก์ เนี่ยเรามียิ่งกว่าความว้าวจริงๆเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของการขับเคลื่อนของเราทำยังไงให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ครับนอกจากว่าเรามีสาขาอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในสี่จังหวัดภาคใต้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นโยบายของเราก็คือว่าจะทำยังไงให้ประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่ที่ไม่สะดวก มาที่สาขา
ค่ะ
เราก็ลงไปประชาสัมพันธ์ตามพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาทุกสาขาก็ลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ที่มัสยิดนะครับมัสยิดเนื่องจากว่าวันศุกร์นี้มีคนมาละหมาดมัสยิดเขาเยอะใช่ไหมครับแต่ละสาขาแต่ละอำเภอก็ไปประชาสัมพันธ์ในมัสยิดหลักๆก่อนนะครับก็โดยประชาสัมพันธ์กับตัวอิหม่ามช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่มาละหมาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนสนใจนะฮะหลังจากละหมาดเสร็จก็มีคนที่ถือโทรศัพท์มาแล้วก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำประชาสัมพันธ์โหลดแอปกันตรงนั้นเลย
อือฮึ
ส่วน ส่วนคนที่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเราก็แนะนำโดยแจก แจกโบรชัวร์นะครับเพื่อให้ดูเบื้องต้น
ค่ะ อือฮึ
แล้วถ้าเกิดว่า สะดวกไปติดต่อสาขาไหนก็เรียนเชิญได้เลยแต่ถ้าไม่สะดวกก็หลังจากนี้เนี่ยเรามีนโยบายว่าทุกวันศุกร์
ค่ะ
เราจะไปประชาสัมพันธ์ทุกมัสยิด
อือฮึ
ให้ครบถ้วนนะครับจนกว่าจะถึงวันที่สิบห้ากันยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับและจริงๆแล้วนอกจาก
แล้วถ้า
นอกจากที่มัสยิดแล้วเนี่ย มันจะมีเวลากิจกรรมอื่นๆที่เราไปออกพื้นที่เช่นเราไปประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะลงพื้นที่ในหมู่บ้านหรือว่าไปหน่วยงานราชการเราก็จะแนะนำดิจิทัลวอลเล็ตควบคู่กันไปด้วย
อือฮึ อืมค่ะ
นะครับ
เป็นการบริการเสริมไปพร้อมๆกันเลยกับแพ็กเกจของเราด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการให้บริการเมื่อสักครู่เนี่ย ท่านเขตพูดถึงบอกว่าใครมีโทรศัพท์เราก็มาลงทะเบียนได้เลย แต่คุณผู้ชมบอกว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ มันต้องมีบัตรประชาชนด้วยไหม หรือว่ายังไง
ครับ
อันนี้ค่ะ หลักฐานที่ถ้าดีที่สุดเนี่ย
อ่า
ถ้ามารับบริการจากเราเนี่ย ควรจะพาอะไรมาบ้างยังไงคะ
ครับอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือบัตรประชาชนที่สำคัญมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าไปติดต่อที่ธนาคารทุกธนาคารเนี่ยบัตรประชาชนนี่ถือว่าสำคัญเพราะเป็นการแสดงตัวตน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่เราต้องให้บัตรประชาชนนะถ้าไม่มีบัตรประชาชนนี่ทำไม่ได้นะเดี๋ยวนี้นะทีนี้ในในในถือบัตรประชาชนแล้วเนี่ย เวลาทำดิจิทัลวอลเล็ตก็สบายเลยแต่ถ้าไม่มีบัตรประชาชนนี่ทำไม่ได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับทำไม่ได้ต้องกลับไปเอาบัตรประชาชนให้ได้เลย
ค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยไม่พกบัตรมา แอปอีกแอปหนึ่ง แอปไทยดี เราใช้ตัวนั้นพร้อมกันเลยได้ไหมคะในการคีย์ข้อมูล
อ่าแอปไทยดีก็ก็ก็เป็นแอปหนึ่งที่ ที่ช่วยได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีรูปบัตรประชาชนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ฮะใช่ครับใช่ครับ
อาอันนั้นก็เอามาช่วยเสริมกันได้นะคะทีนี้ในการที่พี่น้องประชาชนมาให้มารับบริการค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนที่ตั้งเป็นยังไงบ้าง ได้รับการตอบรับดีไหม แล้วก็ส่วนในการลงพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ก็ในส่วนที่ลูกค้ามาติดต่อกับสาขาสาขาเนี่ยก็มีการตอบรับอย่างดีเพราะว่าเราเตรียมพนักงานต้อนรับโดยเฉพาะสำหรับ ดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะตั้งโต๊ะต่างหากไว้คอยบริการ
ค่ะ
จะได้ไม่ไป อันนั้นกับลูกค้าที่มาติดต่อบริการอื่นๆนะเพราะการการอธิบายแนะนำดิจิทัลวอลเล็ตมันใช้เวลา
ค่ะ อือฮึ
นะบางทีโหลดก็ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเราก็มีต่างหากส่วนในพื้นที่ นับจากวันนี้เป็นต้นไปเราก็บริการเชิง